บอกว่าญี่ปุ่นรอบนี้ ร้อนมาก ไม่ใช่เขาไหนนะเขาเอง ลมพัดตึง
ตึง
ตึง
ตึงตึงตึง
ตึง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  สู้กันแต่เพียง
รู้เลยนะคะ taste เป็นแบบไหน
ไม่ใช่ ปลาหมึกมันปูที่นี่คือ ไม่เหมือนที่ไทยนะทุกคน ที่ไทยว่าอร่อยแล้วที่นี่คืออร่อยหอก อ๋อ อ๋อ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ถึงที่ญี่ปุ่นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโรงแรมนะฮะตอนนี้ก็ บรรยากาศอึมครึม นิดนึงฮะ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมง หกโมงครึ่งที่นี้ว่าหกโมงครึ่ง ก็เดี๋ยวคิดว่าเราจะไปทานข้าวก่อนครับแล้วก็ เข้าที่พักโรงแรมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปทานอะไรกัน ไปเลย กำลังจะไปทานข้าวมื้อแรกนะฮะ
อืมใช่ครับ
เดี๋ยวมา
เรื่องญี่ปุ่นรอบนี้คือร้อนมาก
ใช่เขาบอกว่าญี่ปุ่นรอบนี้ ร้อนมาก
มาเดือน summer
ไม่ใช่เขาไหนนะเขาเอง อ๋ออันนี้จะเป็นนี่ทุกคนอีกมุมมองหนึ่งของ ที่ญี่ปุ่นคือเขาจะมีตึกแบบนี้ เป็น บอกไม่ถูกเหมือนกันผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ นี่ original ครับทุกคน
พูดไปเรื่อยปล่อยเขาพูด
อะไรเหรอ original ครับ ก็คือมันจะมี ลมพัดตึง
ตึง
ตึง
ตึงตึงตึง
ตึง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  สู้กันแต่เพียง
รู้เลยนะคะ taste เป็นแบบไหน
ไม่ใช่ ไอ้สมัยตอนเด็กๆเราก็เคยฟังไง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปร้านอาหารกันก่อน เดี๋ยวผม ไปที่ผมรู้สึกว่าผมหาไม่เจอแล้วตอนนี้ เจอกัน ก็จะเป็นแบบ private นะครับ แน่สวัสดีครับ แต่อ๋อเป็นยากินิกุห้อง private วันนี้ซาตานครับ makeup แล้วก็
ใช่นะ
เชอรี่ซึ่งเอง
พี่แชร์กับพี่แชร์
หลายๆคนยังไม่ได้รู้จักทีมงาน ฝั่งนักบินกันบ้างนะครับ เจอหน้าค่าตาก็สามารถทักทายกันได้ ทุกคนครับวันนี้ก็เป็นวันงาน fansign First fansign in Tokyo นะครับผม ก็แต่งหน้าทำผมเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็ถึงสถานที่จัดงานแล้วเดี๋ยวรอเวลาเข้าไปในงานกันนะครับผมทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะฮะแอบง่วงๆนิดหน่อยวันนี้เพราะว่าเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันวันนี้แบบตื่นมาแล้วแบบรู้สึกว่านอนน้อยมากแต่ก็ไม่น้อยนะนอนเยอะอยู่แต่ง่วง ก็โอเคครับทุกคนเราไปดูกันแฟนๆน่าจะรอเจอผมเยอะมากๆเลยครับตอนนี้ดีใจที่เจอทุกคนนะครับแม้จะยังไม่เจอก็เถอะรู้สึกดีใจทุกครั้งที่ได้มาต่างประเทศมาหาทุกๆคนในพื้นที่ที่ไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสมาสักเท่าไหร่ได้เจอแบบอะไรใหม่ๆมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโลกใบนี้มันกว้างใหญ่มากนะก็ช่วงนี้เดินทางบ่อยฮะได้เห็นวัฒนธรรมต่างๆ culture ของคนในท้องถิ่นนั้นๆอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าแต่ละที่เนี่ยมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปทุกๆคนน่ารักมากแถวนี้เป็นย่านของขายด้วยเนาะแถวนี้แหล่งย่านชุมชนเหรอย่านอะไรย่านช้อปปิ้งเหรอเจ๊กำลังจะเดินไปมันเป็นฮอลล์ใช่ไหมครับฟ้าเปิดมากอากาศร้อนมากโอเคก็เดี๋ยวผมจะขอตัวเดินเข้างานก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันในงานครับโอไฮโอโอไฮโอ
เราเดินไปก่อน
โอ้โอ้ฮัลโหลโอไฮโอ สวัสดีครับ ผมบอสชัยกมลนะครับ ผมมาจากประเทศไทยครับ เดี๋ยวจะไปเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่มใช่เพราะว่าอยากจะมาคุยกับทุกคนเป็นภาษาญี่ปุ่นเลย กัมบัตเต กัมปริมัส กัมบัตเต วาตาชิกัมบัตเต ไฮจีจื
กลับบ้านดีๆนะครับ เย้ ไหนเรื่องเป็นยังไง
เสร็จแล้ว fansign first fansign Tokyo ครับผมก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยวันนี้แบบ
เป็นไงบ้าง
happy มาก fulfill มากเนาะก็ เป็นคนญี่ปุ่นหมดเลย
อืม
ทั้งสองรอบเลยด้วยก็รู้สึก
อืม
happy มากๆฮะ
อืม
รู้สึกยังไงล่ะ ดีใจ
อืม
happy แล้วรู้สึกว่า เหมือนกลับมาก็ กลับมาที่นี่ก็เหมือนแบบว่า เออ เริ่มรู้สึกแบบว่า เริ่มคิดถึง เริ่มแบบหาการการได้ไปในที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า ก็หลังจากนี้ก็จะพยายามเต็มที่แหละในทุกๆโอกาสเนาะเพื่อให้ได้ เพื่อได้กลับมาเจอกับกับทุกคนอีกครั้งนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณที่ support แล้วก็สนับสนุนในทุกๆเส้นทางในทุกๆในทุกๆการเดินทางของผมนะครับผมแล้วก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมและคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถลองคอมเมนต์ได้นะลองคอมเมนต์ได้เลยว่าอยากให้ทำอะไรนะครับหรือว่าอยากให้ไปที่ไหนก็สามารถบอกได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆและถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม fulfill มากไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ See you ありがとうございます แล้วเราก็มาทานข้าวเย็นกันนี่คือร้านโปรดของผมในญี่ปุ่น โอซุมารุ ชอบมากเพราะว่าซีฟู้ดเขาสดมาก ไปดูกันเถอะว่าผมกินอะไรกันบ้างใครที่มาญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวได้มีโอกาสมานะแนะนำร้านนี้มีทุกย่านเลยเนาะ มีหลายย่านละกันแบบมันเหมือนมันมันมีหลายสาขานะครับ แนะนำเป็นร้านแบบ กันตายของผมนะ เวลาแบบโอ้อยากกินแบบอาหารทะเลสดๆอะไรเงี้ยมันก็โอเค เป็น feel แบบ อาหารทะเล มีของทุกอย่างอะมีครบถ้วนมีแบบเครื่องดื่มเย็นๆ feel นั่ง feel คุยกันอะไรเงี้ย feel talk อะไรเงี้ยโอ้ฟินมากอะไรอย่างเงี้ยแนะนำ อืม
อุ้ยร้อนไม่ร้อนอุ้ยควันออกเลย
อ๋อระวัง อ๋อ คานิมันปูที่นี่คือ ไม่เหมือนที่ไทยนะทุกคน ที่ไทยว่าอร่อยแล้วที่นี่คืออร่อยออก อ๋อ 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 อืม